เราต้องวิเคราะห์ให้แตกว่าจริงๆเนี่ยหัวใจที่จะทำให้ยุติเด็ดขาดกับกัมพูชานะ จัดการที่สแกมเมอร์แต่ที่สแกมเมอร์ตอนนี้มันเป็นโอกาสทองเพราะพี่ใหญ่สหรัฐเนี่ยกระโจนลงมาจัดการไปเรียบร้อยแล้วอังกฤษไปเรียบร้อยแล้วเกาหลีใต้ไปเรียบร้อยแล้วญี่ปุ่นกำลังโผล่มาไต้หวันมาเรียบร้อยแล้วสิงคโปร์มาเรียบร้อยแล้วเพียงแต่ว่าของประเทศไทยกี่โมงอ่ะ ที่จะอายัดทรัพย์อ่ะกี่โมงนั่นเขาอายัดกันไปเป็นแสนแสนล้านเป็นหมื่นล้านเป็นหลายพันล้านของเรายังจิ๊บจิ๊บ นะครับหลัก10ล้านหลักสิบแล้วก็หลักร้อยต้นๆหรือหลักร้อยกลางๆ ไอ้นู่นเนี่ยเขาแวบเดียวสิงคโปร์ไปแวบเดียวแต่แรกหลักร้อยตอนนี้ไปไม่รู้กี่พันไปหลักจะหมื่นล้านแล้ว ไต้หวันเหมือนกันนี่ไงมันยิ่งเกิดการเปรียบเทียบเนี่ยนะครับจากสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยรัฐบาลจะอาการน่าเป็นห่วงถ้าไม่รีบปฏิบัติการจัดการเรื่องสแกมเมอร์เรื่องทางการทหารตรงนี้ควบคู่กับทางต่างประเทศพี่ไม่ห่วงหรอกตรงนี้มันเราเหนือกว่าทั้งนั้นไม่ว่าจะต่างประเทศแล้วก็ทางศัพท์สงครามทางทหารแต่สิ่งที่จะต้องจัดการสแกมเมอร์เป็นเสร็จเด็ดขาดปัจจัยภายในของเราเองเนี่ยเราก็เหนื่อยอยู่แล้วนะปัจจัยภายในคืออะไรจัดการแค่ตำรวจไซเบอร์ด้วยกันเราก็เหนื่อยแล้ว แต่ปัจจัยภายนอกจะไปจัดการฝั่งกัมพูชาเนี่ยยังไงต้องมีพี่ใหญ่มหาอำนาจเข้ามาเกี่ยวข้องในการจัดการใช่ครับผมครับ
คือตอนนี้เนี่ยเรื่องปราบไซเบอร์เนี่ยไอ้เรื่องปราบสแกมเมอร์เนี่ยนะครับ ก็ เอาตรงๆนะผมว่าคนไทยก็หวังแต่เห็นแต่ทหารนะ แล้วก็เป็น hardcore ด้วยก็คือยิงถล่มตึกมันเลยตึกที่ให้สแกมเมอร์เช่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ยิงถล่มตึกไปเพราะอะไรรู้ไหมครับเสแมวเพราะว่า
อืม ครับ
เขาก็ไม่เห็นว่าไอ้หน่วยงานที่ควรจะทำเนี่ย ทำได้ เช่น เกาหลีเขาก็ส่งรัฐมนตรีหญิงมารัฐมนตรี ช่วยต่างประเทศมาแล้วก็จัดการพัวพะพัวพะพะ
ครับ ครับ
เมื่อ 2-3 วันที่แล้วนี่รัฐมนตรีว่าการต่างประเทศเขาก็มาเองเลยจากเกาหลีอ่ะ
ครับ
แล้วบุกพบฮุนมาเน็ตเลยบอกว่าจะอย่างงู้นอย่างนี้เฮ้ยนี่ระดับการเมืองอ่ะของเขาเชิงรุกมากเลยอ่ะ แต่การเมืองของไทยเราบินไปเขมรบ้างสักทียังอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีนะที่จะไปกดดันให้ปราบสแกมอ่ะ ประเทศติดกันตำรวจ เอาตำรวจก็มีข่าวอย่างนี้อีกรับสินบน อย่างง้นอย่างนี้มีอีกบางคนบอกไปรับเงิน40ล้านจากเขมรมาอีกก็มี40ล้านตำรวจบางคน
อืม <laughs> ยังไม่เลิกอีก
ยังไม่เลิกอีก40 ล้าน
อืม อืม
ตำรวจใหญ่เลยไปรับเงิน40 ล้านนี่
อืม อืม
เฮ้ยแล้วมันจะเหลือเหรออย่างนี้มันก็ไม่ได้ไม่หวังกสทช.เมื่อวันสองวันก็เพิ่งไปตัดอีกแล้วเจอโน่นนี่นั่นอยู่ในป่าเซลล์อยู่ในป่าก็มีอ้าวลากสายเคเบิลใต้ดินก็เฮ้ยมันอะไรเนี่ยมันพึ่งพาได้ที่ไหนอ่ะมันไม่ได้อ่ะมันปปงเหรอปปงก็ไม่ได้ยึดอายัดอะไรเท่าไหร่นี่ก็เล็กๆจิ๊บๆสรุป
อืม อืม
สรุปก็เลยเหลือแต่ทหารเนี่ย เออนี่ไงฮะ จะไหวไหมครับเนี่ยแบบเนี้ย
ก็คงยังไม่ต้องถึงนั้นแหละยืนยันนะแสวงความร่วมมือพี่ใหญ่สหรัฐได้รับรองจบเพราะว่าสัญญาณดาวเทียมต่างๆสตาร์ลิงก์เนี่ยพอมันตัดปั๊บเน็ตของเราตัดเองปั้งเนี่ยนะยังไงอ่อนแรงเพราะว่าแนวโน้มตอนนี้ฐานปฏิบัติการเนี่ยมีโอกาสที่จริงเนี่ยเขาบอกเฮ้ยฐานปฏิบัติการกองทัพมดเนี่ยเริ่มมาอยู่ที่ไทยแทนแล้วนะ แต่ขณะเดียวกันน้ำหนักเนี่ยเชื่อว่ามีโอกาสไปจบที่ฝั่งลาวเยอะฝั่งคิงโรมันแล้วก็เริ่มเข้ามาเวียงจันทร์แล้วมั้ยไอ้ฐานปฏิบัติการสแกมเมอร์ตรงเนี้ย มันเริ่มเปลี่ยนฐานแต่ประสิทธิภาพมันจะเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยมันเกิดจากเน็ต ถ้าไปที่ลาวก็ตามเนี่ยจะใช้ยังไงเนี่ยมันก็ต้องไปใช้บริการสตาร์ลิงก์อยู่ดีตรงนั้นถ้าพี่ใหญ่สหรัฐก็จัดการเนี่ยมันก็ไปต่อไม่ได้ ฉะนั้นจริงๆเนี่ยรัฐบาลต้องไปแสวงความร่วมมือกับพี่ใหญ่ นะครับส่วนการปฏิบัติการที่เด็ดขาดเห็นด้วยกับที่หมูพูดอ่ะเพราะคนเนี่ยมันไม่ไปวางใจฝ่ายปฏิบัติการตำรวจของเราแล้วไง ตำรวจไซเบอร์ในสายตาประชาชนตอนนี้เครดิตมันสอบไม่ผ่านไปละ มันก็เลยต้องอาจจะใช้หน่วยปฏิบัติการอื่น ออกมาแทนคือเป็นฝ่ายกองทัพหรืออะไรก็ตามหรือในฐานะกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจริงๆเนี่ยนะไอ้พันธกิจตรงเนี้ยเรื่องจัดระเบียบความมั่นคงชายแดนเนี่ยเจ้าภาพใหญ่เนี่ยมันคือสมช.กับกอรมนอยู่แล้วนะ แล้วภารกิจย่อยของพันธกิจจัดระเบียบความมั่นคงชายแดนข้อหนึ่งเลยนะ เร่งด่วน คือป้องปรามปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติ ซึ่งไอ้สแกมเมอร์เนี่ยเป็นหนึ่งที่อยู่ในตรงนี้อยู่แล้วแล้วทำไมก็ถึงบอกต้องให้กรมนหรือสมช.เป็นเจ้าภาพเพราะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะแก้ไขปัญหาเนี่ยมันมีเป็น10กว่าหน่วยงานมันต้องเกิดการบูรณาการการบูรณาการหน่วยที่มีอำนาจบูรณาการจัดการเนี่ยมันคือสมช.กับกอรมน สมช.ก็อำนวยการเชิงนโยบายกอรมนก็อำนวยการเชิงยุทธศาสตร์และประสานการปฏิบัติประสานความร่วมมือ นะครับ ตรงเนี้ยมันมีเจ้าภาพอยู่แล้วถ้าคนที่อยู่หน่วยงานในมิติความมั่นคงเนี่ยเขาจะตั้งข้อสงสัยแบบพี่ ว่าทำไมนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานสภาความมั่นคงนะในฐานะผอ.กอรมนนะทำไมไม่สั่งให้ไอ้สองหน่วยงานนี้เนี่ยไปเป็นเจ้าภาพและไปกำหนดแผนปฏิบัติการมา รายงานผมเป็นรายวันและรายงานแถลงสื่อทุก2วัน แล้วมันจะรู้เองเลยว่าไอ้10กว่าหน่วยเนี่ยหน่วยไหนคือมีอุปสรรค เพราะเรากุมสภาพรวมบูรณาการไอ้ตำรวจก็จะบอกว่าอ้าวปปง.ไม่ยอมอายัดสักทีครับกสทช.ไม่ตัดคลื่นสักทีครับเราก็จะได้ไปบี้ตรงนั้นได้ถูกเป้าหมายธนาคารชาติว่าอย่างไงธนาคารพาณิชย์ว่าอย่างไงกระทรวงดิจิตอลว่าอย่างไง ใช่ไหมครับหน่วยข่าวกรองต่างๆว่าอย่างไร ไอ้หน่วยงานเหล่านี้มัน10กว่าหน่วยงานฉะนั้นมันต้องมีเจ้าภาพที่บูรณาการและเจ้าภาพตรงนั้นต้องมีอำนาจตามกฎหมายในมิติความมั่นคงนั่นก็คือสมช.กับกอรมน.
ถ้าใช้ไอ้2หน่วยนี้ให้เป็นปั้ง นายกก็นั่ง รอไปวันนี้รายงานผมเป็นรายวันคืบหน้าไปถึงไหนอ้าว3 วันรายงานพี่น้องสื่อมวลชนหน่อยสิที่กรรมาธิการของน้องโรมเขาแถลงเนี่ยคืบหน้าไปถึงไหนแล้วไปติดขัดอยู่ที่หน่วยไหน ก็บอกรายงานมาจะได้ไปใช้อำนาจจัดการซะ นี่ไงพี่ถึงเห็นบอกว่าไอ้ตัวแบบที่ใช้อยู่จัดการตอนนี้มันไม่เป็นตัวแบบของมืออาชีพที่บริหารในภาวะวิกฤตมันเป็นตัวแบบยามปกติ มันต้องใช้ตัวแบบที่บริหารภาวะวิกฤตเข้ามาจัดการแล้วผลสัมฤทธิ์มันจะเกิดขึ้นใช่ครับผมครับ
อ้าว ท่านผู้ชม เสแมวพูดมาเสียอย่างงี้ ผมก็กำลังจะตอบ ถ้าอย่างงั้นก็คือเท่ากับว่า สอบตกนะเนี่ย สมช.สอบตก กอ.รมน.สอบตก เพราะว่าวัตถุประสงค์เป้าหมายข้อ 1 เลยก็คือเรื่องนี้เลย
ครับ
แล้ว
ใช่
ข้อ 1 ข้อเดียวเนี่ย มองข้ามไปได้ยังไง
ใช่
ไม่ทำข้อ 1 ให้สำเร็จนะ จะไป
นี่แหละ
พูดในข้อ 2 ข้อ 3 นี่สอบตกเลยเนี่ยนะฮะ
ใช่ เพราะจัดระเบียบความมั่นคงชายแดนเนี่ยนะพันธกิจเนี่ยข้อ1ป้องกันปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติข้อ2จัดการการโยกย้ายถิ่นฐานเพราะการโยกย้ายถิ่นฐานเนี่ยตอนนี้อาการหนักนะจะยกระดับเป็นภัยคุกคามที่ว้าวุ่นเพราะมันจะเป็นจากผู้ลี้ภัยการสู้รบผู้อพยพคนไร้ชาติคนไร้สัญชาติคนข้ามชาติแรงงานข้ามชาติอิลุงตุงนางไปหมดยกระดับไอ้ตัวเลขที่บอกกันอยู่เนี่ยมันเป็นตัวเลขปลอมตัวเลขจริงเนี่ยมันไปไม่รู้กี่ล้านแล้ว
โอ้ อืม
แล้วตรงเนี้ยมันจะยกระดับไปผสมผสานกับอาชญากรรมข้ามชาติได้ภารกิจข้อ3คือการอะไรสร้างพื้นที่ปลอดภัยนั่นคือวางมาตรการให้เกิดความปลอดภัยในพื้นที่เมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นปุ๊บมีมาตรการโต้ตอบแล้วก็ยกระดับจนแสวงหาผู้กระทำผิดได้มาตรการสุดท้ายคือที่กระทรวงมหาดไทยดูแลอยู่แล้วพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลังกรณีเกิดภัยสู้รบตรงนี้เครื่องประชาชนไปตรงไหนประชาชนสนับสนุนทหารอย่างไรอะไรต่างๆนี่ไงแต่พี่ทิ้งบอกอ่ะมันมีอยู่ในพันธกิจตรงนี้อยู่แล้ว แล้วมันก็ระบุเจ้าภาพอยู่แล้วด้วยนะ
ชัดเจนมากเลย สอบตก
ครับผม
เออ โอ้ ตาย ๆ อย่างงี้ รัฐมนตรีกลาโหมต้องมาเอาคอมเมนต์นี้นะครับ ของ Influ สายทหารอย่างเสแมว <laughs> เอาไปใช้ประโยชน์แล้ว
ตอนเนี้ยที่จริงเนี่ยท่านเนี่ยสามารถใช้ประธานที่ปรึกษาได้ของท่านเนี่ยคือพลเอกอักษราเกิดผลอดีตเจ้ากรมยุทธการอดีตเสนาธิการทหารบกอดีตเลขาธิการกรมนเพื่อนผมเองนั่นแหละเป็นประธานท่านอยู่ของท่านรัฐมนตรีเล็กเนี่ยช่วยไปคุยกันหน่อยสองคนเนี่ย แล้วที่จริงที่สิ่งที่ผมพูดอธิบายความอยู่เนี่ยนะองค์ความรู้ระดับหนึ่งก็ต้องยอมรับก็มาจากพลเอกอักษราเกิดผลนั่นแหละ ที่อยู่ใกล้ชิดกับตัวรัฐมนตรีกลาโหมนั่นแหละ
แล้วก็ไม่ได้ไปจิบน้ำชากับท่านพลเอกอักษราเลยนะครับ หรือไม่ได้ไป ให้ท่านได้ ออกกำลังในการที่จะไป แอ็กทิฟเรื่องพวกนี้บ้างเลยเหรอ?
ก็นี่ไงก็คณะนั้นแหละคณะอักษราก็มีท่านอาจารย์วันวิชิตบุญโปร่งของผมเนี่ยน้องโอบเนี่ยก็อยู่ในนั้นด้วยนั่นแหละ
อา มัน <chuckles> โอ้
<laughs> คือไม่ต้องมาฟังพวกผมเนี่ยช่วยไปฟังสองคนนั้นก็ได้นั่นแหละ
<laughs> เออๆๆๆ
ครับผมครับ
เออตาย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 นะครับ อา สุดท้ายถ้าเกิดใช้กำลังทหารหนนี้เนี่ย มีคนบอกว่ามันเล็กๆน้อยๆเขาก็ไม่เอาแล้วอะเสธ.แมวเขาต้องเอา4จังหวัดคืนมาแล้วอะตามอนุสัญญาโตเกียวอะ พระตะบองศรีโสภณเสียมราฐแล้วก็ประจันคีรีเขตหรือจังหวัดเกาะกงเนี่ย4จังหวัดเป็นของไทยอยู่ตามอนุสัญญาโตเกียวนะฮะ ฉะนั้นเนี่ยต้องเอาคืนมาเลยแล้วเดี๋ยวที่เหลือค่อยมาว่ากัน นะว่าจะคืนหรือจะไม่คืนนี่ มัน hardcore ไปหน่อยไหมฮะ
อันนั้นเนี่ยเราปฏิบัติการจากน้อยไปหามาก ปฏิบัติการจากน้อยแล้วก็สร้างโจทย์ตรงนั้นโยนกลับไปปฏิบัติการข่าวสารกลับไปโยนโจทย์ให้ไปฝั่งกัมพูชาที่เอาคิด ให้มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเป้าหมายประเทศไทยมันไม่ใช่เฉพาะตรงนี้แล้วเว้ย ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยมันไปเอาไอ้4จังหวัดนั่นคืนด้วยเปล่าวะเนี่ย ฉะนั้นให้เป็นภาระของฝ่ายกัมพูชาไม่ใช่เป็นฝ่ายภาระของฝ่ายเรา ภาระของฝ่ายเราเพียงแค่โยนโจทย์ไปแต่ปฏิบัติการชั้นต้นในที่มีความชอบธรรมสูงเนี่ยที่เขายึดพื้นที่เราอยู่แล้วก็ใช้ไอ้ทุ่นระเบิดมาคุกคามเนี่ยมันเข้ากติกาอยู่แล้วตามกฎบัตร51ของสหประชาชาติอันนี้ล่ะ แล้วเรามีพยานประจักษ์พยานสบายๆเลย AOT มาแล้วพี่หยงพี่ใหญ่มาเซ็นเป็นพยานหลักฐานอยู่แล้วรายงานเพื่อทราบแล้วก็ปฏิบัติการไปอันนี้รับรองได้แต้มจากประชาชน 100% จังหวะต้องรวดเร็วและเหมาะสมทันการนะ ถ้าจังหวะเวลาที่มันเลยไปสุดท้ายแล้วความชอบธรรมมันจะจางไปแล้วก็ มันกลายเป็นว่าอาจจะต้องมาเผชิญปัญหาฝ่ายเดียวกันนะคือมาเผชิญหน้ากับประชาชนฝ่ายเดียวกันนะที่มานั่งไล่รัฐบาลใช่ครับผมครับ
อืม ในกัมพูชาตอนนี้เป็นยังไงฮะที่เขาบอกว่าจีนก็น่าจะเป็นตัวแปรสำคัญสนับสนุนให้ พลเอกเตียบัน นะครับได้ปฏิวัติ
ครับ
ฮุนเซนสักทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมก็ไม่ทราบว่าเรื่องพวกนี้นะครับเขา
ครับ
มีสิ่งบอกเหตุอะไรมาถึงหูของเสธ.แมวบ้างไหมครับ
อันนี้เราต้องติดตามและเปรียบจากทักในอดีตอย่าลืมนะประเทศที่เป็นลักษณะอย่างเนี้ยแล้วมีมหาอำนาจเข้ามาเกี่ยวข้องทั้งสองปีกไม่ว่าสหรัฐกับจีนนะ ทั้งมหาอำนาจทั้งสองประเทศเนี่ย มีประสบการณ์และเคยจัดการมาจริงนะ ในการเปลี่ยนแปลงผู้นำ ของประเทศที่ตัวเองต้องการเข้าจะไปมีอิทธิพลทางภูมิรัฐศาสตร์ มันเกิดขึ้นได้จริง เพียงแต่ว่าณตอนนี้ ทั้งสองฝ่ายต่างก็มีตัวละครที่จะมาแทนกรณีที่เกิดอุบัติเหตุทำให้ผู้นำจิตวิญญาณฮุนเซนต้องเปลี่ยนแปลงไป สหรัฐก็เหลไว้คนหนึ่งทางจีนก็เหลไว้คนยอมกันไม่ได้อันเนี้ยเราก็ได้แต่ติดตามเพราะเรามันเป็นพวกวงนอก แต่อย่าไปประมาทนะว่ามันจะไม่เกิด เพราะว่ามันมีตัวอย่างมาทั่วโลกแล้วใช่ครับผมครับ
ก็มีคนบอกผมว่าอยู่ที่เหลือก็คือว่าสหรัฐ ยุโรปฝั่งหนึ่ง กับจีนอยู่ฝั่งหนึ่งฝั่งไหนจะชิงลงมือก่อนเปลี่ยนผู้นำเปลี่ยนตระกูลฮุนนะว่างั้นเถอะ
อืม อืม นั่นล่ะก็คือแบบไม่ได้ต่างจากในอดีตจริงๆเลย
อืมมีโอกาสเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นได้ใช่ไหมชิ
เพราะว่า สหรัฐเนี่ยเปลี่ยนผู้นำในประเทศ ลักษณะประเทศเผด็จการแบบเนี้ยใช่สหรัฐเปลี่ยนมาเยอะแล้ว
งเปลี่ยนผู้นำ อืม
ฉะนั้นตรงเนี้ย
แล้วถ้าเกิดไม่ยอมกันนี่ไม่ยอมกันนี่เกิดนองเลือดได้ไหมครับเกิด
นะครับ โอ้
เพราะว่า
มันคงจะยอมกันยากนะ ยอมกันยากเราต้องจับตาใกล้ชิดนะเพราะว่าไอ้ตรงภูมิรัฐศาสตร์ตรงเนี้ยจีนลงทุนไปในกัมพูชาอย่างมหาศาลนะ
อืม
ท่าเรือเรียมอะไรต่างๆเป็นแสนแสนล้านแล้วมันเกี่ยวข้องกับ geopolitics ภูมิรัฐศาสตร์ที่จะต้องดูแลช่องแคบทะเลจีนใต้ นะครับซึ่งตอนนี้สหรัฐก็ลุกมาไม่ว่าจะมีเกาหลีใต้มีทั้งญี่ปุ่นโอ้นายกหญิงทางญี่ปุ่นนี่ก็เอียงไปทางสหรัฐเต็มๆอาวุธยุทโธปกรณ์พร้อมสนับสนุนจะเอากำลังไปช่วยไต้หวันไปโน่นเลย ฉะนั้นตรงเนี้ยต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดฉะนั้นไอ้ภูมิภาคตรงเนี้ยอย่าไปคิดว่าเป็นภูมิภาคจิ๊บๆนะมันเป็นภูมิภาคที่มีผลต่ออินโดแปซิฟิกคือหมายความว่าความมีอิทธิพลระหว่างแปซิฟิกผ่านมะละกาไหลเข้าไปมหาสมุทรอินเดียเนี่ยทั้งมหาอำนาจทั้งสองปีกทั้งจีนสหรัฐพึงประสงค์หมด เพราะว่าต้องการจะมีกองเรือที่คุมได้ทั้งสองปีกมหาสมุทร นะครับไม่ว่าจะเป็นกองเรือพาณิชย์และกองเรือทางทหารเพื่อเป็นการป้องกันป้องปรามในทางยุทธศาสตร์ของเขาและขณะเดียวกันเป็นการแสวงหาทรัพยากรเพื่อความมั่งคั่งของทั้งมหาอำนาจทั้งคู่ด้วยเช่นกันใช่ครับผมครับ
จีนนี่ก็คงไม่ยอมสหรัฐเพราะว่านี่คือหลังบ้านของจีนนี่คือหลังบ้านของจีนท่านผู้ชมอีกไปอีกนิดเดียวก็จะเป็นลาวเป็นจีนแล้วฉะนั้นเนี่ยจีนไม่ยอมเสียเขมรแน่นอนในขณะเดียวกัน
<laughs> ใช่ ใช่ ใช่ถูกต้อง ใช่
ยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกนี่อเมริกาก็ต้องเอาเขมรให้จงได้เหมือนกันฉะนั้นเนี่ยโอ้โห
ใช่
งานนี้จีนก็เสียเขมรไม่ได้อเมริกาก็ต้องเอาเขมรให้จงได้งานนี้เลือดสาดแน่โอกาสเกิดแบบนี้ขึ้นได้นะฮะถูกไหมฮะ
นั่นล่ะ ครับ อย่าประมาทต้องติดตามเพราะมันเคยมีประสบการณ์ที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ในโลกมาแล้วใช่ครับผมครับ
ครับและทีนี้มีบางคนเลยไปอีกบอกว่าถ้า ไม่ยอมกันจริงๆทั้งจีนทั้งสหรัฐไม่ยอมกันจริงๆนี่ฉีกเขมรออกเป็น2ประเทศเลยนะ คือหมายความว่าเขมรเหนือกับเขมรใต้เลยจีนก็เอาเขมรเหนือไป อเมริกาก็เอาเขมรใต้ไปเลยนะแล้วก็เอาอาวุธมาตั้งใส่กันในเขมรเหนือกับเขมรใต้นี่แหละอะไรอย่างเงี้ยมันจะขนาดนั้นเลยเหรอครับเสแมวมีโอกาสไหมในทางทหาร
อ้าว ในประวัติศาสตร์มันเคยเกิดมาแล้วไงเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ก็ตามเวียดนามเหนือเวียดนามใต้ก็ตามใช่ไหม แต่เกาหลีเหนือใต้เนี่ยมา ไม่มีการกลับมาบรรจบ แต่เวียดนามเหนือใต้มันกลับมาบรรจบกันได้แต่มันถามว่ามันมีความเป็นไปได้ไหมมันมีเสมอนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของ มหาอำนาจ พวกนี้ก็จะเป็นตัวละครที่ถูกเป็นเบี้ยที่เขาต้องหยิบมาเล่นแต่ว่ามันเป็นเรื่อง geopolitics ภูมิรัฐศาสตร์ของเขา นะครับที่เขาจะต้องวางในพื้นที่ตรงนี้เพื่อจะวางอาวุธขีปนาวุธเพื่อป้องกันป้องปรามการลุกรานซึ่งกันและกันอยู่แต่ขณะเดียวกันเป็นการวางอาวุธถ้าในเพราะมุมกลับ อาจจะวางอาวุธเพื่อไปลุกรานคนอื่นก็ได้เหมือนกัน และสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยไอ้ geopolitics มันเป็นเรื่องทางภูมิรัฐศาสตร์กลับมาเรื่องการแสวงทรัพยากรที่หายากอีกไงก็คือแร่หายาก ฉะนั้นตรงเนี้ยเขาต้องการไปกลุ่มในพื้นที่เหล่านี้ทั้งนั้นเพราะว่ามันต้องเกื้อกูลกัน ในการที่สร้างความมั่งคั่งแต่ขณะเดียวกันก็เกื้อกูลกันเพื่อจะเอาเนี่ยทรัพยากรเหล่านี้ไปสร้างเทคโนโลยี นะครับเพื่อสร้างความเจริญก้าวหน้าอีก มันควบคู่กันเสมอใช่ครับผมครับ
ถ้าจะเป็นถึงขั้นนั้นก็คือเป็นความซวยของพลเมืองชาวเขมรแล้วล่ะเพราะว่าผู้นำประเทศ พาประเทศของตัวเองพาเขมรเข้าสู่ในจุดนี้ด้วยตัวเองเลยก็คือเราไม่รู้ว่าจะเอา คือเอามาทั้งอเมริกาเอามาทั้งจีนฉะนั้นเนี่ยเมื่อเอามาแบบนี้แล้วเนี่ยมันก็เลยเป็นความซวยที่ พาตัวเองเข้าสู่เขาเรียกว่าพื้นที่สังหารนะครับไปเองใช่ไหมครับอืม
ใช่เพราะว่าทั้งสองประเทศเนี่ยตอนที่เขาเข้ามาเนี่ยเขามองไงเฮ้ยประเทศเนี้ยเข้าคนเดียวเว้ยเข้าที่ตัวผู้นำฮุนเซนคนเดียว แล้วมันได้ทุกอย่าง ใช่ไหมจุดอ่อนของประเทศเนี่ยเพราะความไม่เป็นประชาธิปไตยไงมันเป็นเผด็จการแบบจริงๆเบ็ดเสร็จ 100% เลยนะ เพราะฝ่ายค้านอะไรไม่มีฉะนั้นถ้าเข้าตัวผู้นำได้ปั้งอะไรมันก็ได้รับตอบแทนได้ทันที ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นประเทศประชาธิปไตยเนี่ยมันก็มีการต่อรองต่อเถียงฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลไม่ลงตัวสักทีแบ่งไม่ได้มันก็วางดุลกันได้ ฉะนั้นตรงเนี้ย ทั้งสองมหาอำนาจก็มองเห็นชัด ว่าจะเข้าแล้วมันได้อย่างไร นี่แหละครับมันก็เลยแบบที่หมูสรุป <laughs> สุดท้ายผู้นำกลายเป็นว่าพาภัยคุกคามเข้ามาที่ประเทศตัวเอง เพราะว่าศักยภาพขีดความสามารถไม่พอในการบริหารให้เกิดดุล ตอนนี้มันบริหารให้เกิดดุลยากถ้าเป็นลักษณะของความเป็นเผด็จการมันจะเกิดดุลได้เนี่ยมันต้อง brainstorming มันต้องลักษณะของประชาธิปไตยที่ต้องระดมสมองแล้วก็ฟังซึ่งกันและกัน นะครับมันถึงจะคลี่คลายสถานการณ์ได้ใช่ครับผมครับ